ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอ่าขอโชคนะครับเนาะจากแม่ตานีครับผมเนาะโดยน้องลีลาวดีอ่าผู้เก่าเด้อครับเด้อแต่ว่าเป็นต้นไม้ครับผมเนาะอ่าที่สำคัญต้นนี้ เป็นเด็ดสุดๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปู่ฤาษีเพิ่นว่าอ่ามีอภินิหารเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะอ่าที่เว้ามานี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อเนาะไปรับชมรับฟังนำกันน้องเพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดอ่ามาเอามาวิเคราะห์นำกันพิจารณาขั้นมักขั้นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
เทียน
อืม นะคะ เอาได้เคียง
นั่งดีๆเออแม่แม่เป็นผู้บอกเนี่ยนั่นอ่าบอกให้แม่ธรณีบอกตรงไหนก็ได้
ตรงนั้นจะได้เนี่ย
อืมได้หมด
เออ
บอกแม่ธรณีอันนี้มาขอเนี่ยอืมไฟแช็กมีบอกไก่สี
ห้าม
มามา จะซื้อนั่นบ่
เออนะนี่อันนี้ก็มีอยู่แต่นั้นจุดให้แม่เอาตรงมุมนี่ก็ได้กลางๆนี่นะแม่เนี่ยนี่นี่เป็นไรล่ะลักกินไข่ซะดิ
<laughs> เอาเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะน้องเพิ่นสิมาขอโชคแม่ตานี่ย่าตานี่ครับ
เออ
ย่าตานีบ่
ย่าย่าย่าตอน
อ่ารุ่นนี้รุ่นย่าแล้วครับผมเนาะ
รุ่นย่าละกลัว
คุณย่าละดูนานบ่นานจนแม่ใหญ่สาบุญสาตายไปแล้วเนาะ
อืม
ดึกดำบรรพ์บอกพ่อใหญ่คำการเออแม่ตานีเจ้าข้าเอ้ยย่าเด้อย่าตานีเด้อบัดนี้รอบนี้เป็นของย่าตานีโอ้นึกว่าอะไรอีก
อืม
แต่ทำอะไรก็ต้องมีสัญญาณเนอะบ่มีนี่บ่แม่นแนว
นึกว่า ต้อง <laughs> นึกว่าโผล่มากลางวัน
ไม่
อืม
ให้เอาไปไกลๆหัวร้านเนี่ย
เออพอลีลาลีลาวดีก็
อืมเออเอาโอเคค่ะ
วันนี้เป็นวัน วันอะไร
วันอังคาร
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 วันอังคารเนอะย่าตานีเอ้ย ลีลาวดีนี่ เป็นลูกหลานเหลนหลานของย่าของย่าตานีแต่เก่าแต่แก่ แต่อดีตการนู่นน่ะ อ่า ก็จะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวก็คือกันนั่นแหละอ่า แต่ก็ มาขอเลขต่อย่าเนอะบัดนี้ ลูกหลาน ผู้ข้านี่ขอเป็นสะพานบุญต่อจิตวิญญาณนะสัมปันโนต่อวิญญาณ แม่ตานีก็ดี แม่ธรณีก็ดี เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานก็ดี อ่า เจ้าบ้านเจ้าเรือนเขาก็มานี่นะอ่า คือมีแม่บานเย็นนี่เป็นเจ้าของที่เนอะ มรดกตกทอดมาบัดนี้ย่าตานีก็เคยค้ำเคย บอกเลขผานาทีอยู่ แต่บัดนี้มีองค์แทนคือ หลานน้อยลีลาวดี ผู้ที่จะมาส่องดูเลข ให้เห็นสามตัวคักๆเนอะ ตัวเดียวที่โผล่มานี่ยังบ่เอานี่นี่นี่เดี๋ยวนี้อย่าเฝ้าโผล่ออกมา
อืมปู่เฮง
อ่าอย่าเฝ้าโผล่ออกมาเนอะ
อืม
อ่าหยุดไปก่อน แต่ว่า
โอ้
ขอซะก่อนค่อยโผล่ออกมา
อ่ะให้ขอได้ขอก่อน
เออให้ขอซะก่อนที่หญ้าเว้ยใจใจร้อนปะนั่น โอ้มันนานแล้วเนาะบ่ได้มาเอาเนาะบ่ได้ขอเนาะ
อืม
หลายปีแล้วเนี่ย โอ้อยากให้เลขผานาทีครับอยู่
เอาขอสามตัวเด้อย่าเด้อ
อืม
เอา
ขอให้ มหาเฮง เจี๊ยบในชแนล อ่า นี่ก็ขอให้โอ้ยติดมือหลานเท่านั้น ย่านไปติดมือหลานนะ นี่ก็ได้ เออ อ่ะถือขันยกขึ้น สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธจงบังเกิดธัมโมจงบังเกิด สังโฆจงบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ทิพระจักขุงวิโสทยิ ขอให้จงเปิดเลขท้ายและนาทีเลขท้ายทั้งสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวข้างล่างของ รัฐบาล ทั้งสามตัวสองตัวเจ้าข้าแม่ ย่า ตานี ลูกหลานลีลาวดี เป็นผู้จะส่อง ให้เห็นเลขผานาทีเนอะ ย่าตานีเจ้าข้าเอ๋ย เป็นผู้จบผู้งามเนอะผู้เกิดผู้เลอผู้สม จบทั้งนามงามทั้งรูป งามทั้งจิตใจมีทั้งศีลทั้งธรรมเนอะ อืม กราบลงสามครั้ง กราบลงตรงกล้วยตานีนะลูกนะ สามครั้ง ตั้งนะโมก่อน ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะ
บ่บ่แต่ลีลาวดีลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ว่าตามปู่นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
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 นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะ นะโมตัสสะ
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 ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สาธุ ว่าตามสาธุ
สาธุ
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 ผู้ข้า
ผู้ข้า
เป็นลูกหลานเหลนหลอน
เป็นลูกหลานเหลนหลอน
ของญาตานี
ของย่าตานี
ขอให้ผู้ข้า
ขอให้ผู้ข้า
ส่องเห็นเลข
ส่องเห็นเลข
เห็นเลขผาและนาที
เห็นเลขผาและนาที
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัว
ของรางวัลที่หนึ่ง
ของรางวัลที่หนึ่ง
เลขท้ายสองตัวข้างล่าง
เลขท้ายสองตัวข้างล่าง
ของรัฐบาล
ของรัฐบาล
ที่จะออกในวันที่หนึ่งเมษายน
ที่จะออกในรางวัลที่หนึ่งเมษายน
ที่จะออกรางวัล
ที่จะออกรางวัล
วันที่หนึ่งเมษายน
วันที่หนึ่งเมษายน
ที่จะถึงนี้
ที่จะถึงนี้
เจ้าข้า
เจ้าค่ะ
เจ้าย่าตานี
เจ้าย่าตานี
จงเมตตา
จงเมตตา
สงสารลูก
สงสารลูก
สงสารหลาน
สงสารหลาน
สงสารหลอน
สงสารหลอน
ผู้เกิดใหม่ใหม่รุ่น
ผู้เกิดใหม่ใหม่รุ่น
ที่ยังไม่รู้จักอะไร
ที่ยังไม่รู้จักอะไร
ก็อย่าได้เป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรม
ก็อยากให้เป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรม
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
พุทโธ
พุทโธ
อโหสิ
อโหสิ
ธัมโม
ธัมโม
อโหสิ
อโหสิ
สังโฆ
สังโฆ
อโหสิ
อโหสิ
สาธุ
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 อนุโม
อนุโม
ทามิ
ทามิ
กราบลงสามครั้ง
อืม
เดี๋ยวรอเบิ่ง
ทาตรงนี้นะบริเวณแค่นี้นะแดงๆนี้นะ เบิ่งก่อนสักนาทีหนึ่ง อย่าเว้าพูดอะไร เบิ่งก่อน อ้าว สาธุสาธุสาธุเป็นบ่เนาะครั้งนี้บ่ ลุกขึ้นก็ได้ลุกลุกขึ้นก็ได้เจ้าของอยู่บ่ถนัดก็ลุกขึ้น เดี๋ยวใส่มากระซิบปูยังเก่า โอ้มาทันไว้
อืม
บุญอยู่
เจ็ดสอง
ไปสองตัว
กับสามตัว
อะไรอีก
หนึ่งหกห้า
หกห้าโอ้เอาสาธุเอา เอาปากกามาเดี๋ยวจะลืม มีสามตัวก่อน สองตัว
อืม
ปากกาให้แม่แบบ โอ้มาที่นี่ก็เจ๋วไปอีกอย่างหนึ่ง อืม อืมงานนี้ก็เจ๋วไปอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้แหละมันเลขจะออกมาเมื่อกี้นี่
หืม
เลขคักเลขแน่เห็นบ่ จะออกมาอย่างเดียวนะอยู่ตรงนั้น
โอ้ก่อนก่อนที่จะทา
ใช่แดงๆที่ว่าอย่าเฝ้าออกมาอย่าเฝ้ามาเออตัวนี้น่ะ
โอ้อย่าเพิ่งออกมา เด่นเลย อืม
ตัวนี้เร่งอยู่ มันจะ
เห็นว่าพี่น้อง
ออกมาของงานเด้อ ญาตานีเด้อเนอะ ออกมาเลยสามตัวแตกเลย ปัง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 เลยเนอะ
สามตัวแตก
ไป
เฮงเฮงเฮงนะคะ เยอะอะไรนะ
อืม เอาเป็นตัวใดพี่น้องเห็นบ่เนาะ
ไป
โอ้งวดนี้เกินคาด
อ้าวพูดถือจับหน่อยบ่ต้องสัมภาษณ์อย่างวันนี้บ่ให้สัมภาษณ์แล้ววันนี้อ้าว
อืม
จับจับให้แม่ถ่ายตัวนี้อ่า
อืม
อ่า
อืม
นี่ของแท้อ่าเดี๋ยวไปอยู่นอกได้แม่ นะ เดี๋ยวไปอยู่ข้างนอกรอ
เอาเฮงเฮงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
อ่า
โอ้มื้อนี้ได้ฮอดสามตัวพี่น้อง
ได้สามตัว
อืมทั้งสองที
อืมนี่
โอ้โหหรือจะแตกงวดนี้
ได้สามตัวเด้อ
อ่า
ได้ทั้งอ่ะทุเทียพี่น้องเพิ่นเห็นสองตัวเนาะ
เออ
อืมเมื่อ
แต่มาตรฐานที่แห่งนี้ ได้ฮอดสามตัวพร้อมพี่น้องเด้อ
สามแล้ว
อ่า
เอา
แต่ก็เป็นยาแท้พร้อม
น่ะ
ดั้งเดิมเลยโอ้เมื่อก่อนจะเข้ามาบ่ได้แล้วเนี่ย
เห็นบ่ครับพี่น้อง
อืมนะคะ
ไปให้แม่ถือไปเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง
อ่าพิจารณามึง
ไป อ่ะเอาธูปออกไปให้ปู่
ค่ะอ่าเดี๋ยว ไปเลยค่ะพ่อจ้ะเดี๋ยวจะไปส่องให้ดู
ไป
อืมพี่น้องเนาะ
กับเอฟซี เพื่อนอยากจะ
อืม
เดี๋ยวอยากจะส่องเหมือนกันว่าลีลา
เออซอง
อ่า
วดีได้
ได้ตรงไหน
เอ่อ
อ่า
แมน
เกิดไปจากตรงไหน
อ่าเอาเทียบใช้กันนะครับมาหาเฮงมาดูสิ
ครับผม เอาพี่น้องมา
มาเห็นอย่าลืมแป้งเนอะ
ครับ
อ่ะดู
อ่ะ
ชัดๆนี่น้องเขาเขียนนะคะนี่
ครับผม
นี่เป็นลายมือลีลาวดี
อ่าน้องเพิ่นเห็นจังซี่เด้อพี่น้องนะ
แนวทางวันที่หนึ่งเมษาย
ลีลาวดีหลานย่าตานี
นนะคะ
ชัดบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง คือ ทุเทียเพิ่นสิเห็นแต่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่วันนี้เพิ่นเห็นฮอดสามตัวครับผมเนาะ
อืม แม่น งาตานี่แล้วค่ะนี่เด้อ
เป็นงาไง
ได้ไหมคะอ๋อ เฮงเฮงเฮงเด้อค่ะเด้อ นะคะ
เห็นว่าพี่น้อง อืม
อืมได้ไหมมาหาเฮง
ต้องยืนนิ่งๆครับ นิ่งๆครับ เห็นว่าพี่น้อง วางไปเลย
อืมวางตรงไหนล่ะ
นั่นแหละ ไม่บนได้ไหม
ไฟ
อืมตรงนั้นน่ะ ตั้งไหม ไม่อยู่
มันก็จะบังด้วยมันจะส่องไว้แล้วนะ
อืม
มันจะไม่ส่องดูเลยว่ามันจะมายังไง เอาพิจารณาดูนะคะเป็นแนวทางนะคะ รูปตรงนี้นะคะเมื่อกี้นี้
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับเนาะ
อ่า โอ้
เนาะ คันซ่องก็ คันผู้ใดเห็นตัวใดก็ว่ากันเนาะพี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นเห็นจังซี่เด้อครับเด้อ
เออ เออ
เพิ่นเห็นสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งหกห้าอ้าว
อืม
กระเจี๊ยบหนึ่งหกห้า
อืมหรือจะแตกตรงนี้
โอ้หรือจะแตกสามตัวนี่บอกพี่น้อง
เออ
สองตัวน้องเพิ่นเห็นเจ็ดสองครับ
น่าจะเป็นข้างล่างไหมเหมือนเหมือนเนาะ
ก็บ่รู้เนาะ
สอง
บ่รู้ว่าน้องเพิ่นเห็นตัวใดพี่น้อง
เออ
เห็นบ่ครับเนาะ
อ่าฉันก็เขียนให้แล้วนะคะ
แต่น้องเพิ่นส่องให้แล้วเรียบร้อย เนาะ
พิจารณาดูนะคะ
อ่า
ด่วนด่วนด่วนเป็นแนวทาง
อืม
ไปอยากซอง
อืมเอาสัตว์เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่ค่ะ
เป็นบ่ครับเพราะว่ามัน
อืม
เนาะ
อยู่ในเป็นต้นแม่เพิ่นว่า
ครับเป็นต้นแม่เป็นต้นต้น
เป็นต้นตั้งแต่คันแม่นนั่นกับบรรพบุรุษเลยเนาะเพราะว่าปลูกไว้แต่รุ่น
อ่า
รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยล่ะ
เป็นต้น เป็นหญ้าเนาะพี่น้องเป็นหญ้าเพราะว่าเพิ่นเอา
เออแม่น
แตกลูก
ก็ต้นที่
แตกหลานไป
ก็เอาจากตรงนี้แหละไปเพิ่นว่าพอเพิ่นว่าเนาะเอาไปปลูก
ครับผมเนาะ ไปแพร่พันธุ์ไป
อ่า
อยู่ที่น้องเพิ่น อ่าซองเห็นสามอ่าสามงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือเป็นลูกจากกอนี่
อ่าจากกรณีครับ
นี่แหละในในมีมีหลายต้นอยู่
อืม ตามมื้อนี้ก็เลยมาขอจากต้นตำรับเลย
อ่าผู้ว่าเป็นวันวันดีได้มาให้
ครับผม
วันอังคาร
อ่าวันข้านเนาะ เอาซอง ไปกันเนี่ยคุณน้องเพิ่นเห็นจังซี่แล้วพี่น้องเด้อ อย่าพลาดอย่าพลาดเด้อพี่น้องอ่า
อืม
เพื่อมีโชคมีลาภนำกัน
อ่ะ
อ่าตัวเลขทุกตัวเนาะพิจารณาเบิ่ง เนาะเฮาคิด ไปดีขั้นมักขั้นชอบก็จัง ลงทุนนะพี่น้องเด้อครับตัวเลขที่ทางช่องหาให้เนาะครับเนาะ
อ่า ค่ะ
อ่า อย่าลืมเนาะตามที่จริงสถิติโอ้ที่เทียน้องเพิ่นสิเห็นสองตัวเนาะ
อืม
แต่งวดนี้เพิ่นเห็นฮอดสามตัว
ค่ะ
ตัวเทียสิสิ สิเม็ดเดียวเลยเนาะหลักหน่วยคงที่เนาะพี่น้อง แต่งวดนี้เพิ่น เนาะเห็นบ่พี่น้อง หนึ่งหกห้าสองตัวเจ็ดสองครับ
เออ
อืมเอาจังเลยพี่น้องเอ้ยบัด
ฝ้าวฝ้าวฝ้าว
อืมอืมหา พิจารณาดูมักชอบบ่หรือซองไปนำกันผู้ใดเห็นจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องเด้อ
อืม
ไลฟ์สดที่เห็นก่อนหมู่อยู่
อ่า
เนาะ
แล้วก็จะมีพิธีขอน้องแมวอยู่นะไม้เนาะ
อืม
อืม
อ่าโค้งสุดท้ายว่าจังไดก่อน
อ่าโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายมีน้องแมวอยู่นะ
อืม
เป็นไดมาไม่ น้องแมวสามตัว
อ่ารอติดตามไปนำกัน
รอติดตามค่ะ ปู่ฤาษีเลือกวัน ที่สามสิบเอ็ดหลังสิบแปดนาฬิกา อ่า อาจจะมีในไลฟ์สดเนาะมาเองเนาะ
ครับผม แต่มีสิมีโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องอ่า
อ่าโค้งสุดท้าย
ปู่ฤาษีเพิ่นไปซื้อสัมผัสมาเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็นน้องแมว เนาะเพิ่นเพิ่นอ่ามี
อ่า เห็นน้องแมว
มีคนออกมาให้เพิ่นเฮ็ด
อ่า
เนาะเพิ่นก็เลย เพิ่นว่าสิให้วันที่สามสิบเอ็ด
แต่ว่าต้องทำตอนเย็นไง
ทำตอนเย็นรอติดตาม
เท่านั้นตอนเย็นเท่านั้นหลังพุละหกโมงแรงก็คือ
ครับ กสิมา ฟันธงโค้งสุดท้ายพร้อม
อ่า
พอดีเลยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่ฤาษี
อืม
ก็คือ เพิ่นจะเอาน้องแมวมาทำเนาะ
อืม
เพิ่นอ่าซื้อแล้วแล้วว่าจะเฮ็ดเอาแบบใดอีหยังแหน่
อ่า
เนาะจะจัดหาจัดเตรียมไว้
อ่า
เนาะเฮาก็จังมารอเบิ่งนำกันว่า อ่าเพิ่นจะให้ตัวใด
อ่า
อ่าสำหรับน้องแมว
ค่ะ
เนาะ น้องแมวบ่ทันได้เคยเฮ็ด
แม่น
จักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่งได้มา
อ่า ได้มาใหม่
เนาะ ได้มาเป็นน้องแมว
อ่า จะตรงกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อ่าสิตรงกันบ่
อ่า ผู้ใดอยากหยิบก่อนอยากไปเสี่ยงก่อนก็คือ
อ่า
ตัวนี้นะมาอีกเนาะ
ครับผม
อยากรอเมื่ออีกก็คือวันที่สามสิบเอ็ด
อืม อ่าก็ตัดเชือก
ตัดเชือกนะคะ
โค้งสุดท้ายพร้อม
แมน
เออ
จะมี
เนาะ
เป็นสร้างน้ำแดงน้ำเปล่านี่แหละหลายแนวอยู่พี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี ปลาทูก็มี
ครับผม
นะคะเนาะ
แต่อย่าลืมนะพี่น้องตัดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อหนึ่ง
อะไรมาเองตัดอะไร
หนึ่งหกห้า
โอ้
อย่าลืมหนึ่งหกหนึ่งห้า
หนึ่งหกหนึ่งห้า
อ่าบ่แน่นอนได้อหรือว่าจะเอามาตรงเลยกับบ่บ่รู้คือกัน
เออ
เนาะ อ่า
หนึ่งกับเจ็ดนี่ก็ไม่แน่นะ
อ่า
ก็พิจารณาดูแล้วแต่หรือว่าจะจะก็ดูไปด้วยก็ได้
เนาะ ก็อยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะน้องเพิ่นเห็นอยู่ในนี้อ่าบ่แน่
ค่ะนะคะอืม
ท่านผู้ใดมักเนาะอาจจะเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดโอ้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้อง
ค่ะ อ่าไปไม่ได้แล้วมาเอง
โอ้เป็นไปได้คือกันเนาะ
โอ้
เกินความคาดหมายเพราะว่าทุเทียน้องเพิ่นเห็นแค่สองตัว
เออแปลกมาก เพราะว่าช่วงที่น้องเขาซองนี่ก็
แต่ อ่า
ก็ไม่ไม่เห็นก็เห็นสองอย่างเดียว ไม่มีใครกระซิบ
อ่า สำหรับแอดมินนี่ก็คือบ่เห็น
แอดมินก็ไม่เห็น
บ่เห็นหยังเลยเนาะแต่
แมนแมนเจี๊ยบก็ไม่เห็น
อ่าบ่เห็นบ่เห็นเป็นตัวหยังเลยเนาะเพิ่นทาบเท่ยเดียวเท่านั้น
อ่า ท่าครั้งเดียวแอดมินว่าเพิ่นจะท่าอีกดิกับว่าท่า
อืม อ่า
น้องเขากับว่าท่า
โอ้เกินเกินเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
เห็นฮอดสามตัว
แปลกมากเลยนะเพราะว่าเปิดเทเลความนี่ญาตานี่
อ่าอ่า
เพิ่นให้ทั้งสามตัวสองตัว
มองนี่นี่
อืม
ปู่ฤาษีเพิ่นว่า
ปู่ฤาษีว่ายังมันคือดังออดเอียดออดเอียดได้ไหม
เห็นเป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
บ่รู้ว่าสิจังใดเนาะ
เพิ่นบอกว่าหลายเที่ยแล้วเพิ่งมีโอกาสได้มา
อ่า บ่ได้มาจักเที่ย
แมนเพิ่นบอกสู่ฟังอยู่
ครับผม
แอดก็ได้ยิน นะคะ
อืม เห็นแม่แต่นี่เป็นโตเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสถานที่แห่งนี้เด้อ
อืม ค่ะ
เนาะจักกี่เฮียนบ่เฮียนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
จักกี่ขังบ่ขังล่ะไป
แมนพอต้นนี้ก็
อ่า
ล่ำงามมากเลยมาเอง
แต่คนที่มาเอาตองนี่ไปเฮ็ดอ่าบายสีนี่ก็ต้องจุดธูปจุดเทียนขอ
ยัง ขออืม
ว่าสันฝันดีแท้เพิ่นว่าว่าว่าสันฝันเลยไปหานำฮอดหม่องเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ อืม
อ่าตอนน้องเอาน้องลีลาวดีเพิ่น อ่า พิจารณาเบิ่งหนึ่งหกห้า
เออ
ครับผมโอ้ย
อืม
หยาเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
มาเอาสามตัวเข่งๆหมด
อืม
เนาะสองตัวเจ็ดสองบุรุว่าชอบบ่ชอบ
อืม
มักบ่มัก
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
อ่าเป็นแนวทางฝากกันเนาะครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะสำหรับอ่าคลิปนี้ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันด้วยครับสำหรับคลิปด้วยครับเด้อครับผม